เป็นลูกจ้างเหมือนกันนะเรามาขายให้เขาอย่างเงี้ยค่ะหนูก็สงสารแล้วก็ได้ช่วยจับไงคิดว่าคงไม่ได้แพงหรอกเนาะนี่แล้วก็จับไปแล้วก็สุดท้ายก็ เขายื่นให้เป็นอีกใบหนึ่งได้ใบสุดท้ายจับใบแรกไม่ได้จ้ะแล้วก็จับใบสุดท้ายก็จะได้นี้จ้ะ
ให้จับทั้งหมดกี่ใบ
เขาให้จับ3 ครั้งแต่ว่าใช่ครั้งแรกหนูจับไม่ได้อะไรแล้วครั้งที่สองก็จับได้นี้จ้ะ
3 ครั้ง
จับได้แล้วเขาว่าให้จับอีกใบหนึ่งหนูก็เลยว่าไม่จับแล้วไม่จับแล้วค่ะอย่างเงี้ยถ้าจับอีกใบหนึ่งแล้วก็อะไรเดี๋ยวมันก็ลนโกงอีกใช่ ใหม่เนี่ยไม่รู้ว่าจะมีแบบนี้แหละ ก็เลย
ค่ะ
มากันกี่คนล่ะลูก
หนูคะมาทำงานแค่หนูมาแค่คนเดียวจ้ะ
อ๋อคือน้องก็จะจับเหมือนกัน
ใช่น้องก็จะจับเหมือนกันจับที่หลัง
อ๋อแล้วละเอียดใจอีท่าไหนแล้วทีนี้น้องก็ถึงจับด้วย
เพราะว่านาฬิกาไงหนูก็ว่าเฮ้ยทำไมของจริงเหรอจ้าทำไมไม่มียี่ห้อไม่มีอะไรเลยของแท้แน่นอนจ้าเขาอย่างนี้ไง
เขาบอกว่าทอง
ใช่เพราะว่านาฬิกาของแท้เขาอย่างเงี้ย
อ๋อ
หนูก็จับได้แล้วไม่ได้ทำไงไม่ได้หนูก็เลยจ่ายตังค์ให้เขาแล้วเขาก็ได้ตังค์แล้วเขาก็ไปเลย แค่นั้นจ้ะ
เสียไปเลย2,000
ใช่จ้ะ
น้องอยากจะฝากเตือน
ผักเนี่ยเตือนจ้ะเพราะว่าเจออย่างนี้เงิน2,000เราทำงานได้รายวันละ400 300 400มันก็เยอะเนาะเพราะว่าเราอ่ะ เป็นลูกจ้างเขาเลยไง แค่2,000ก็เยอะแล้วก็เสียใจมากเลยจ้ะ
ทำตั้งหลายร้อยตอนนี้มาเสียไปแล้ว2,000
ใช่ค่ะเสียไปแล้ว2,000ก็เสียใจมากเลย <laughs> จ้ะ
นาฬิกายี่ห้ออะไรก็ไม่รู้นะเนี่ยนะ แล้วก็อะไร
บอกว่าเป็นทองแท้
ใช่จ้ะ เขาว่าของแท้แน่นอนค่ะบริษัทเพิ่งเปิดใหม่อย่างนี้
2,000 บาทนะเราได้แค่เนี้ยเหรอ
ใช่จ้ะ อันนี้หมดไป 2,000 บาท
เขาก็ไม่ห่อละกี่บาทแล้วเนี่ย ดิน
ใช่จ้ะ
ดอยอีนอเนี่ยนะ
ใช่จ้ะ
นางสาวดินนะ
ค่ะ
นามสกุล
เราได้จับด้วยนะ ได้จับไปเลย แล้วรถมันจอดตรงไหนรถกระบะมันจอด เหรอโอ้ ได้คุยกับเขาไหม
แล้วจะไล่นะนี่มีรถมอเตอร์ไซค์มีหม้อหุงข้าวมีอะไรครบเลยนะ ของแท้แน่นอนไม่โกหกจับไล่ปุ๊บแน่เดี๋ยวลงมาจากรถให้เลยเขาพูดอย่างนี้ค่ะ แล้วก็เลย คงไม่โกหกนึงนะไม่จับแล้วค่ะเดี๋ยวไล่ได้หนูหมดตังค์ไม่มีตังค์จ่ายแล้วหนูพูดอย่างนี้ใช่ไหมแล้วเขาก็อ๋อไม่เป็นไรถ้าไม่มีตังค์เขาอย่างนี้ไงเพราะเขาไล่ไปแล้ว2,000แล้วก็
เขาให้จับ คนเนี่ยนะ
สองคนที่ลงมาคุยกับน้อง ขับรถกระบะมา
กระบะคันนี้
เนี่ยนะเขามาหลอกขายเนี่ยเหรอ
ใช่จ้ะอันนี้แหละค่ะจ่ายไป2,000
2,000แล้วเขามาบอกว่ายังไงบ้างลูกที่เขามา
เขาบอกว่าเป็นจับสลากจ้ะเลขของแท้แน่นอนเขาบอกอย่างนี้จ้ะ
จับฉลาก
ใช่
จับฉลากอะไร
จะมีแบบรูปให้ดูว่ามีรถมอเตอร์ไซค์มีโทรศัพท์อย่างนี้จ้ะแล้วก็มีตู้เย็นอย่างนี้ค่ะ มีหลายอย่างเลยค่ะ
แล้วทีนี้เขาบอกว่ามาจับฉลาก
ใช่จ้ะจับสลากจะได้อันนี้ต้องจ่ายเท่านี้นะเนี่ยมีทองมีมือถืออย่างนี้จ้ะมีทองเลยจ้ะ
คน เหรอแล้วทองเนี้ยถ้าจับได้ทองเนี้ยเขาบอกว่าได้เราต้องจ่ายเท่าไหร่
ใช่ จ่ายทองก็จ่าย2,000เหมือนกันค่ะเพราะว่าทอง2
อ๋อ
บาทเธอเนี่ย
ทอง2 บาท
ใช่
อ๋อคือเขาเอามาให้ดู
ใช่
มีมอเตอร์ไซค์มีตู้เย็นทีวีอะไรพวกเนี้ยเหรอของใช้เนี่ยนะ
ใช่หม้อหุงข้าวจักรยานอย่างนี้คนนี้จ้ะ
อ๋อแต่ขายไปแล้ว2,000 บาท
ใช่
แล้วทีนี้น้องนึกยังไงเนี่ย
ก็เขาว่าให้จับดูแค่3 อันนะจ๊ะถ้าไม่ได้ก็เป็นไรนะตอนแรกเขาว่าให้แจกให้ฟรีอย่างนี้แจกให้ฟรีนะบริษัทเปิดใหม่เขาอย่างนี้จ้ะ
เนี่ยนะแถมน้ำยาเนี่ยนะปรับผ้านุ่มเนี่ยนะ
ใช่จ้ะ
แล้วทีนี้น้องนึก
มาสัมภาษณ์ที่เขามาให้ดู2 คนจ้ะ
เข้ามาสองคน
ใช่เป็นผู้หญิงอายุเยอะๆหน่อยจ้ะ
ประมาณ50-60นี้ได้ปะ
ได้จ้ะวัน50 กว่านี่แหละ
ผู้หญิงทั้งสองคนเหรอ
ใช่จ้ะแล้วก็ผู้หญิงคนนึงลงมาจากรถ เพราะว่าหนูจับได้แล้วเขาก็โทรบอกแล้วก็ผู้หญิงคนนึงลงมาจากรถเอาอันนี้มาให้จ้ะแล้วเขาก็ไปเลย
เขาขับรถอะไรมา
ขับรถกระบะจ้ะ
ขับรถกระบะสีอะไร
สีน้ำเงินจ้ะ
สีน้ำเงิน
ใช่
จำยี่ห้อจำทะเบียนได้ไหม
พอกลับมาจอดตรงนี้แหละคะ
จำยี่ห้อจำทะเบียนได้ไหม
จำไม่ได้จ้ะเพราะว่าหนูก็ไม่คิดว่าจะลนเนาะ
กระบะ
ใช่
สีอะไรนะ
สีน้ำเงินจ้ะ
จอดตรงไหนอะลูก
จอดตรงนี้จ้ะแล้วพอจอดตรงนี้แล้วคนก็ลงมาแล้วก็เดินมาหาหนูเลยตอนนั้นหนูก็คิดว่าเขาจะมาซื้อไก่ไงหนูก็เลยว่าเอาอะไรดีคะคุณลูกค้าอย่างนี้เขาก็เลยว่า ไม่ได้เอาอะไรจ้าคุณยายเอาน้ำยาปรับผ้านุ่มมาแจกอะค่ะเขาพูดอย่างนี้ค่ะมาให้ฟรีนะไม่คิดตังค์ค่ะอย่างเนี้ยแล้วเขาก็มายืนคุยแล้วคุยไปคุยมาแล้วเขาก็ลากเอาพวก ที่เขาให้รู้จ้ะ เขาก็ลากจากกระเป๋าของมาเขาว่า อันนี้นะถ้าจับไล่นี่จะไล่นี่อันนี้นะอย่างนี้ พวกหนูก็ไม่รู้ใช่ไหมก็เลยจับไป แล้วเขาว่า
แล้วโดนเงิน ติดตา
ที่มาขับรถกระบะมาครับ
มากันหญิงสามชายหนึ่ง มีผู้หญิงมาเดินมาที่ร้านน้องสองคน แล้วก็ ผู้หญิงเสื้อลายที่ถือร่มเดินมาที่ร้านมาถาม ว่าต้องการไอ้น้ำยาปรับผ้านุ่มไหมเราบอกว่าไม่ พอนั่นเสร็จเขาก็เดินกลับไปหันหลังกลับไปเสร็จเขาก็เลยไปกางร่มปิด พอนั่นเสร็จก็เลยบอกอันนี้ข้างร้านว่าอันนี้มาไม่ดีแล้วนะ ถ่ายทะเบียนไว้ แล้วก็เลยบอกให้ทุกคนคอยดูก็เลยเรียกน้องร้านลูกชิ้นมาก็เลยกระซิบบอกเขาว่าเดี๋ยวดูด้วยนะว่ามันทีท่ามันจะไม่ดีแล้วเพราะว่ามาแบบนี้มันไม่ใช่ ก็เลยแบบ พอนั่นเสร็จมีผู้หญิงคนที่กางร่มอ่ะเขาก็เลยโทรให้พวกผู้ชายกับผู้หญิงอีกคนหนึ่งอ่ะออกมาให้มาคุยกับบางเพราะว่าบางร้านโรตีเดินจากที่นี่ไปที่ร้านพอดีแล้วก็ผู้หญิงอีกคนหนึ่งไปซื้อแก้วมังกรเราลูกเดียวพอทางนู้นเดินออกจากร้านไก่ปุ๊บทางนี้รีบวิ่งขึ้นรถกันหมดเลย นั่นแหละ
แล้วน้องลงไปกี่ตังค์เหรอพี่
2,000ครับ
เราได้อะไรบ้างน้องได้
ได้รู้สึกจะเป็นนาฬิกาเรือนหนึ่งแล้วก็น้ำยาปรับผ้านุ่มซองละ5 บาทซองหนึ่ง นั่นแหละจ้ะ
คาดว่าจะเป็นมิจฉาชีพนะพี่นะ
จากวิชาชีพเพราะว่าเห็นเพื่อนในหมู่บ้านบอกว่า ทางบ้านเขาก็โดนที่ต่างจังหวัดโดนกันเยอะให้เหมือนก็หลอกให้จับฉลากแล้วก็จะได้ของนั้นนั้นอันนี้
มีอะไรอยากฝากบอกถึงไอ้แก๊งที่ไหนนะ
นั่นแหละ บอกว่าอย่าหลอกมันเลยเด็กๆมันก็มาทำมาหากินสงสารมันมันต้องส่งพ่อแม่ ส่งเงินให้ลูกให้นี้ครอบครัวมัน มันก็ทำงานสุจริต คุณก็แก่มากขนาดนี้คุณไม่นึกถึงลูกหลานคุณเหรอคะ